คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียเขาจะว่ากันยังไงบ้างครับ หลังจากน้องๆ U21 ของเราทำได้อีกแล้วนะครับ หลังจากเข้ารอบต่อไป หลังจากเอาชนะอินโดนีเซียคาบ้านไปได้ 3-0 เซต ในรอบจัดอันดับในวอลเลย์บอลโลก U21 นะครับทำให้ชาวอินโดนีเซียนะรู้สึกท้อกันเลยเดียว เอาเลยครับ จบควันหลงไปมาเลยสำหรับวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก U21 ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดยรอบจัดอันดับของวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรา เรานั้นเข้ารอบอันดับที่9ถึง16 โดยวันนี้พวกเรานั้นเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างยากสำหรับสาวไทยกันเลยเดียวนะครับ เพราะว่ารอบก่อนของอินโดนีเซียก็ได้1เซตจากอิตาลีมานะครับ ซึ่งเป็นงานยากของไทยกันเลยเดียว และปรากฏว่าการแข่งขันในครั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยพวกเราจะทำเต็มที่แล้วครับ แบบทำดีที่สุดแล้วแล้วก็สุดยอดไปเลย หลังพวกเรานั้นไล่ทุบทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ 3-0 เซต โดยสกอร์ในเซตแรกนั้นสูสีกันเลยเดียว 26-24 เซต 2 มาก็เป็นทีมชาติไทยของเรานั้นก็โชว์ฟอร์มที่สุดยอดเลยครับ สามารถไล่ต้อนอินโดนีเซียคาบ้านไปได้ 25-19 รู้เลยนะครับว่าช่วงนี้นะไทยนะเครื่องร้อนแล้ว และในเซตที่ 3 นี้พวกเรานั้นอาจจะโดนนำอยู่นะครับ แต่ในท้ายที่สุดวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานั้นก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอีกแล้ว สามารถไล่ต้อนอินโดนีเซียคาบ้านไปได้ 3-0 เซต แต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าวอลเลย์บอลชุดนี้นี่ใจสู้จริงๆนะครับยิ่งในเซตที่1นะครับทีมชาติไทยนะตามเกือบอินโดนีเซียเกือบ 6-7 คะแนน แต่ปิดท้ายไทยนะก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับ ซึ่งนี้คือใจสู้อย่างแท้จริง แล้วสำหรับรอบจัดอันดับต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ เรานั้นก็เจอกับสาธารณเช็ก ซึ่งก็เป็นงานที่ค่อนข้างยากเกินเลยเดียว เอาละครับทุกท่านเรามาฟังคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลยครับ คอมเมนต์ท่านนี้รู้สึกชมไทยกันเลยเดียว รู้หรือเปล่าว่าทีมชาติไทยตอนนี้นะเขาเป็นระดับโลกไปแล้ว แม้ว่าจะอยู่ชุดไหนก็ตาม อินโดนีเซียของเรานะสู้อย่างนี้ก็สูสีอยู่แล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ อันนี้มองโลกในแง่ดีนะ ไทยนะชนะเรานะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร คอมเมนต์คนต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง volleyball ไม่ว่าจะเป็นแบดมินตัน พวกเรานะ่ะพอเล่นร่วมกันนะ อินโดนีเซียพวกเรานะ่ะเสียเปรียบไทยอยู่เรื่อยมาแล้วค่อยๆแพ้ไปในที่สุด ซึ่งเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์อินโดนีเซียต่อมาเลยครับ คอมเมนต์ท่านนี้เหมือนรู้อนาคตเลยนะครับ เฮ้ยรู้แล้วนะว่าแพ้ แต่พวกเราเน่ะเจอเกาหลีใต้แน่นอน คอมเมนต์คนต่อไปเลยครับ เจนดิตนี้คุณทำอะไรพลาดไปหมดเลยนะสำหรับวันนี้พวกเราน่ะพลาดไปหมดเลย คอมเมนต์คนต่อไปครับ โอ้ย ผลลัพธ์มันเป็นอย่างนี้ ผมนะไม่น่าดูเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ผมนะขอสาบานเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่แย่สุดในทีมชาติของอินโดนีเซียในชุดนี้เลย แม้ว่าพวกเราน่ะจะขาดสันติไป แต่อินโดนีเซียชุดนี้ก็ยังได้เซตจากอิตาลีเลย แต่ทำไมไม่ได้เซตจากไทยกัน ไม่รู้ว่าอาเซียนนะเขาทันกันหรือเปล่า คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ คอมเมนต์ท่านนี้รู้สึกเซ็งกันเลยเดียวทำไมนะทำไมเราน่ะเจอกับอิตาลีพวกเราน่ะทำอะไรได้มากกว่านี้ เพราะไม่มีสันตินะ พวกเราน่ะเหมือนคนละอย่างกันเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ กับอิตาลีนะ เพราะไม่มีสันติ พวกเราน่ะยังได้ถึงเซตจากอิตาลี แต่ทำไมเกมนี้มาพลาดไปหมด คอมเมนต์คนต่อมาครับ เกม volleyball นะไม่ใช่คณิตศาสตร์ พวกเราน่ะคำนวณไม่ได้หรอก แม้ว่าพวกเราน่ะจะได้เซตจากอิตาลีก็ตาม แต่พอไทยเจอจีนนะผลลัพธ์นะมันก็ไม่ต่างกันหรอก พอผลลัพธ์อย่างนี้นะพวกเราน่ะคำนวณไม่ได้หรอกว่าพวกเราน่ะจะแพ้ชนะไทย แล้วในที่สุดนะพวกเราน่ะก็แพ้ไทยจนได้ คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียต่อมาครับ รู้หรือยังว่าเราน่ะแพ้ระดับอาเซียนแล้วนะ เพราะว่าการแพ้อย่างนี้แหละพวกเราน่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในเซตแรกนะผมหงุดหงิดที่สุดเลยทำไมผลลัพธ์มันต่างกันเช่นนี้ เล่นอย่างเงอะๆงักๆผลลัพธ์มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อินโดกับไทยนะก็เหมือนกันนั่นแหละ พวกเราน่ะยังดูดีกว่าไทยในบางเซต คอมเมนต์คนต่อมาครับ แล้วมันไม่น่าเชื่อนะว่าเซตแรกของเรานะแพ้กับทีมชาติไทย มันไม่น่าเชื่อเลย พวกเรานั้นนำไทยเกือบ 19-12 แล้วในสุดพวกเรานั้นก็แพ้ให้กับไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ จุดเปลี่ยนจริงนะ คือเซตที่ 1ต่างหากนะ ผลลัพธ์นะพวกเรานะมาไกลกว่าประเทศไทย แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าจุดสตาร์ทว่าจุดสิ้นสุดนะไทยนะได้เซตจากเรา คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมหงุดหงิดในเซตแรกมากที่สุดเลยนะ แต่ในเซตที่ 2นี่พวกเรานะไม่สู้อะไรแล้ว ผมนะไม่ค่อยหงุดหงิดเท่าไหร่ แต่การเดินทางไกลนะผมนะไม่คิดว่าไทยนะจะแพ้ให้กับเรา และผลลัพธ์ในการต่อสู้นะคู่ต่อสู้อย่างไทยนะก็เป็นเกมที่ดี แม้ว่าพวกเรากับไทยนะจะพลาดเยอะก็ตาม แต่การพลาดของเรานะมันมากกว่าไทยอีก แล้วตัวสำคัญจริงนะคือลิเบโร่กับตัวเซตเตอร์ พวกเรานะทำพลาดมากกว่าไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ยิ่งเล่นยิ่งแย่นะทีมนี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าไทยนะเขาอยู่ระดับโลกไปแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ เซโร่แล้วก็เจนดิตนะพวกเรานะวันนี้นะทำไม่ค่อยดีนัก แตกต่างจากแมตช์อิตาลีเลย ควรพิจารณาตัวเองบ้างนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับลิเบโร่ของเรานี่แทบไม่วิ่งอะไรเลยนะ จะให้ตัวอื่นนะวิ่งยังไงกัน คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ เฮ้ย เมืองไทยนะทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะ ซึ่งแตกต่างจากเราเลย พวกเราน่ะใจยังสู้ไทยยังไม่ได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับวอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียพวกเราน่ะต้องร่าเริงเข้าไว้ ดูอย่างไทยสิเขานะยังร่าเริงเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ เซตแรกนี่ทำให้ผมนะปวดใจเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไม่มีพลังในการต่อสู้อีกแล้วตั้งแต่เจอเซตหนึ่งเป็นต้นมา คอมเมนต์คนต่อมาครับ อ่อนแอก็แพ้ไป พวกเราน่ะก็อ่อนแอเหลือเกิน อินโดนีเซียน่ะสมควรแล้วที่เราน่ะเจอกับเกาหลีในวันพรุ่งนี้ พวกเราน่ะจะเป็นผู้ชมให้ดีแล้วกัน นี่แหละคือการวางแผนที่ดีของโค้ชของอินโดนีเซียยังไงกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ คู่แข่งของเราวันนี้เราน่ะเจอกับทีมชาติไทยU21นะ พวกเราน่ะแม้ว่าจะเล่นไม่ค่อยดีนัก แต่ทีมชาติอินโดนีเซียนี่ก็ทำลายโมเมนต์ของตัวเอง อินโดนีเซียชุดนี้นะทำผิดพลาดเต็มไปหมด คอมเมนต์คนต่อมาครับ เฮ้ย3-0เซต ขอบคุณนะที่สนับสนุนประเทศไทยในการผ่านเข้ารอบต่อไป ส่วนพวกเราเน่ะเจอเกาหลีใต้ พวกเราเน่ะเป็นผู้ใหญ่ใจดี คอมเมนต์คนต่อมาครับ จุดอ่อนแอที่สุดของอินโดนีเซียนะ คือการมองโลกในแง่ร้ายเกินไป พวกเรานะพลาดในเซตที่1นะพวกเรานะก็แทบจบอยู่แล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ อินโดนีเซียปะทะกับประเทศไทย ไม่มีอะไรแล้วพวกเรานะเหมือนไก่เลย คอมเมนต์คนต่อไปครับ เพราะว่าเรานะไม่มีเมกาวตีหรือไงกัน พวกเรานะถึงแพ้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เด็กๆในชุดนี้พึ่งพาอะไรไม่ได้จริง คิดว่าจะเอาชนะไทยได้เสียแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ โอ้โห การฝึกซ้อมค่อนข้างอ่อนแอเลยนะ พวกเราเน่ะเจอปัญหามากมายในเกมนี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ น่าชนะเซตแรกนะ น่าเสียดาย อินโดนีเซียน่าจะเปลี่ยนโมเมนตัมนี้ได้ คอมเมนต์คนต่อไปครับ ดูบอลดีกว่านะ วอลเลย์บอลของอินโดนีเซียนะพังทุกชุด คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทีมชาติไทยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนะแพ้ไทยหมดทุกด้าน คอมเมนต์คนต่อมาครับ แพ้นะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ในเซตแรกนี้ผมนะเสียดายสุดเลย การโจมตีของเรานะมันช่างมีประสิทธิภาพ แต่ไทยนะดีกว่าเราเพียงเท่านั้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไทยก็ยังคือไทย เพราะว่าไทยนะยังแข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วมันไม่เคยมีประวัติเลยว่าวอลเลย์บอลหญิงของเรานะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ ซึ่งมันเป็นงานที่ยากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย การพึ่งพาตัวเองนะดีที่สุดแล้ว อย่าพึ่งพาอย่างเมกาวตีคนเดียว ถ้าเกิดเราพึ่งอย่างเมกาวตีคนเดียวนะ พวกเรานะคงแพ้ไทยยับตั้งแต่ชุดแรกยันชุดใหญ่ เรื่องราวอย่างนี้นะมันก็ไม่ค่อยต่างจากเจนนิสแล้วก็เซโร่เท่าไหร่นัก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ มันเป็นเกมที่ค่อนข้างน่ารังเกียจเลยนะ ที่พวกเรานะแพ้ได้ยังไง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ยอมแพ้เถอะนะ แล้วพรุ่งนี้ล่ะ เราล่ะเจอเกาหลี คอมเมนต์คนต่อไปครับ พวกเขาน่าสามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้ ซึ่งมันเป็นงานที่ไม่ค่อยแปลกนัก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ในตอนนี้นะ พวกเรานะยังเล่นกับอิตาลีนะ พวกเรายังเล่นดีกว่าไทยอีก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ รักษาโมเมนตัมนี้ไว้นะ พวกเราน่ะเป็นฝ่ายแพ้อยู่ตลอด คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ประเทศไทยก็ยังคือประเทศไทยนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ในเซตที่1นี่ผมนะเสียดายสุดเลย ที่อินโดนีเซียนะนำเกือบ6คะแนน แล้วปิดท้ายนะพวกเราก็เป็นฝ่ายแพ้ พวกเรานะใช้อะไรคิดกันอยู่ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ อินโดนีเซียก็ยังคืออินโดนีเซีย พวกเรานะยังไม่ดีพอให้กับประเทศไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เจนดิสนะคุณนะเป็นอะไร วันนี้เจนดิสนะอาจจะดูเก่งๆไปหน่อย แล้วทีมชาติอินโดนีเซียนะพอเจนดิสนะทำอะไรไม่ค่อยได้ พวกเรานะก็เป็นฝ่ายแพ้ไปในที่สุด คอมเมนต์คนต่อมาครับ พวกเรานะนำไทยนะเกือบ 6-7 คะแนน แล้วปิดท้ายนะพวกเราก็แพ้ ดูอย่างเซโร่แล้วก็เจนดิสซี่ไม่คู่ควรจริง คอมเมนต์คนต่อมาครับ มองโลกในแง่ดีนะ พวกเรานะเกือบเอาชนะเซตหนึ่งจากวอลเลย์บอลหญิงไทยได้แล้ว ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน มันเป็นเพราะว่าพวกเรานะกดดันตัวเองหรือไงกัน พวกเรานะนำห่างเกือบ 5-6 คะแนนเต็ม แต่ปิดท้ายนะพวกเราก็เป็นฝ่ายแพ้กับไทยทันที เหมือนว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะไทยนะเหมือนสอนเราเต็มๆ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ความผิดพลาดของอินโดนีเซียในชุดนี้มันช่างน่าเศร้าไปหมดเลยนำไทยเกือบ 5 คะแนนแต่เป็นฝ่ายแพ้นี่นะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ เล่นได้เล่นไปอินโดนีเซีย ดูอย่างเซโร่ก็เจนดิสสิ ดูวันนี้นะไม่ค่อยมีประโยชน์นัก คอมเมนต์คนต่อมาครับ ก่อนจะเล่นนะผมขออธิษฐานว่าอินโดนีเซียนะน่าจะเป็นผู้ชนะ แต่ผมเห็นสกอร์พวกเรานะนำไทยเกือบ 20-14 แล้วผมนะขอภาวนาอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เสมอ 23-23 มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ลิเบโร่ของเรานะวันนี้กลัวฟุตบอลยังไงกัน พวกเรานะแทบไม่วิ่ง พวกเรานะแทบไม่หาบอล ทีมที่ชนะนะคือทีมที่ขยันที่สุด แล้วนี่เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาววอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซีย ผมนะขอพูดเลยว่าการเล่นของวอลเลย์บอลวันนี้ของเรานะช่างมีงดงามเหลือเกิน ช่างแตกต่างจากวอลเลย์บอลไทยจริง จบไปแล้วครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังจากที่คอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียนี่สุดเซ็งกันเลยเดียวนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลของเขานะแพ้คาบ้านต่อวอลเลย์บอลหญิงไทยไป 3-0 เซต ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจเลยนะครับ ยิ่งในเซตแรกนี่น่าเจ็บใจสุดเลย เพราะว่าอินโดนีเซียนี่นำเกือบ 6-7 คะแนนเลยนะครับ สกอร์ที่แอดจำได้นั้นคือ 20-13 แล้วผลปิดท้ายไทยเนี่ยก็เป็นฝ่ายเอาชนะอินโดนีเซียไปได้นะครับ ซึ่งเซตแรกนี่น่าเจ็บใจสุดเลยครับ เอาละนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอบคุณท่านติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน